เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ นักเรือวานของเราจะกลายเป็น 3/5 หรือ มากกว่านั้นนะฮะ ขอให้มันไม่เท่าเดิมก็แล้วกันนะเพราะว่านี้มันเป็นตู้แยกของนักเรือวานมาแล้วนะมาถึงวันที่ 30 เลยสิ้นเดือนนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะดีหรือไม่ดีก่อนอื่นขอไปดู รายละเอียดคร่าวๆของตู้ที่เราจะกำลังจะเปิดนี้ก่อนดีกว่ามาวันที่ 24 หรือว่าวันนี้ครับถึงวันที่ 30 เดือน 1ไอ้คำว่าวันนี้ของผมยังไม่แน่ใจนะผมลงคลิปวันนี้หรือว่าวันอื่น <coughs> ตัวในตู้ก็จะเป็นนักเรือวานครับสุดยอดเมตา PVP ที่บอกว่า ดีจริงๆ <coughs> อาจจะแพ้ทางอิโนเอะนะแต่ว่าเรื่องความแรงนี่แรงที่สุดใน PVP ตอนนี้เลยครับแรงที่สุดเลย ทำไมถึงแรงที่สุดเนาะ เพราะว่าเขามีฮิต3ครับ ฮิต3แล้วก็ มีท่าเสริมพลังด้วยแล้วก็มีท่าโจมตีปกติด้วยฮิต3 3 50ท่าเสริมพลังอีก50กลายเป็นฮิต4ถ้ากดท่าเสริมพลังกลายเป็นฮิต4คิดดู แรงเกิน แล้วก็ตัวต่อไปฮินามุรินะฮะ ดับน้ำหอมบอก10ครับ คุณอิบะอัพคุณอิบะผมยังเฝ้ารอการมาของคุณอิบะร่างหัวหน้าหน่วยอยู่นะแต่มันเนื้อเรื่องมันยังไปไม่ถึงนะก็อยากได้อิบะร่างหัวหน้าหน่วยอยู่ ถ้าได้ผมจะเปิดนะฮะ ถ้ามันมานะ ตัวนี้เป็นตัวซับทีมนะครับซับแบบสุดโต่งเลยซับแบบ 40% เลย ไหน เนี่ยฮะทีมปาร์ตี้ครับยมทูตสีแดง 40% ครับซับแบบสุดโต่งไปเลย มันมีรายละเอียดนี่ว่ะ ซึกิชิมะแดงครับตัวนี้เป็นตัวตีกิวเหมือนกันนะตีกิวหน่วยศูนย์ระยะใกล้นะฮะ แล้วก็อิชินแดงตัวที่ผมไม่อยากได้ตัวนี้เป็นหนึ่งใน PVP เหมือนกันนะครับ ที่ผมไม่อยากได้เพราะว่าผมมี 5/5 แล้วนั่นแหละ ก็มาอวยพรมาภาวนากันหน่อยในงวดนี้นะครับ ไป step ที่ 1มันไม่มีหลุด rate ด้วยนะท่านผู้ชม หมายความว่าเราจะจุดเทียนเวียนวนกันอยู่ในตู้นี้แหละ step 1ไม่ออกครับไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องหยุดที่10 step อยู่แล้ว step 2ฉันขอปฏิเสธ ปฏิเสธแบบนี้หน้าตู้ไม่ได้แน่เลยวะ อิบะมาครับโอเคใช้ได้ฉันขอปฏิเสธหมายความว่าได้1ตัวนะ ถ้าคุณได้2ตัวทั้งที่อิโนเอะมาหมายความว่าคุณดวงดีนะครับ คุณโชคดีมาก แต่โอกาสมันน้อยที่จะได้แบบนั้นนะ อ้าวจัดมาอีก <coughs> โอ้โหตัวที่ไม่อยากได้ จะมีอีกไหม แค่นั้นแหละ แต่ผมก็เอาไปบวกเอาไปลบเอาไปทำอะไรสักอย่างนั่นแหละถึงจะได้มาก็ ซึ่งมันล้นมากๆแล้วด้วยนะสำหรับอิชินอ่ะมันล้นมากแล้ว ตัวที่มีอยู่ก็5/5แล้วแถมยังปั้นมาเป็นเวล200เอาไว้ลงหอคอยอีกต่างหาก มา
ブックオブジエンドは切った相手の過去に僕の存在を挟み込む。
โอ้ย ว่าคำพูดไม่ค่อยคุ้นๆเลย <coughs> จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมนะฮะ แม่เหนียวจริง step ที่5ครับ step นี้ออกแน่นอนอุ้ยแต่ว่า 1-5 step นี้ออกเยอะอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าไอ้นักเรือวานมันยังไม่ออกแค่นั้นแหละ
今回はわしがぶっちぎるじゃ。
อีบะมาอีกแล้ว <coughs> โอเค step 6คือมันออกรัวๆ step 6น่าจะไม่ออกโอเค
あの人。
step 7ไม่ออกครับไม่เป็นไร ไม่โกรธไม่เคือง step 8สักหน่อยใช่ไหม step นี้ เอาไม่ออกเว้ย แม่งลีลาจัด step 9ครับ ผีเสื้อ3ตัวทิ้งท้ายโอเค <coughs> 3/5ก็ยังดีอะถ้าไม่ได้5/5นะ โอ้อีบะมาแบบบ่อยจัดเลยอะ เหนียวจัด step สุดท้ายครับ มาลุ้นไปพร้อมกัน นักเลอวาน ขอละสักตัวก็ยังดีนะ ลูกพี่
張り切って準備するので楽しみにしててくださいね。
ฮินาโมริ สักตัวก็ยังดีโอ้โหอีบะอีกแล้ว เป็นตู้แยกที่แยกจริงๆครับแยกแบบคนละทางเลยฮะ สรุปนักเลวานผมไม่ได้ครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันตัวที่เราได้รับมีตัวอะไรบ้างอิบะ1 2 3 4 4ตัวเลย นะฮะฮินาโมริ1ตัวครับสกิชิมะ1ตัวครับ แล้วก็ไอ้เจ้า ตัวนี้1 2 2ตัว มาครบตู้ครับ มาทั้งตู้ยกเว้นหน้าตู้ โคตรเคือง เครื่องจริง เดี๋ยวผมจะให้ดู พ่อมันว่าผมมีกี่ตัวนะฮะ แล้วพ่อมันไปไหนเนี่ย นี่ดู 5/5 แล้ว ทำเวล200ไว้สำหรับลงหออีก แล้วยังมี5ดาวไว้ทำโบนัสอีก อยู่ไหนวะ เนี่ยตัวที่ล็อกไว้ ต้องบอก พูดได้เลยว่า เกลือ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็พักไตไว้เพียงเท่านี้ คงต้อง ปิดไอดีหลักไว้สัก7วัน เพื่อทำพิธีเรียกดวง ช่วงนี้ก็ไปเล่นไอดีรองกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ